ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวบาสถ่ายทุกอย่าง Channel ครับ สวัสดีเช้าวันที่ วันพุธวันที่สามมีนา ไอ้ เมษายนครับ สองห้าหกเจ็ด
ตอนจนพูดอยู่มัน
มื้อนี้บ่าวบาสก็มาเอาข้าวลูกค้าครับ
มันเฮ็ดลงน้ำไว้ก็
ลูกค้าให้มาเอาข้าวครับ แปดสิบกระสอบครับ ครับ กำลังเอาขึ้นรถครับ
เอาคือกันมันเสีย
เออ เรียงคือกันนั่นล่ะ เรียงคือแนว ไปแบกมาอีกก่อนก็ได้ นี่ครับ ข้าวจ้าวครับ แปดสิบกระสอบครับ
หันจากคนมัน
ขึ้นยังบ่แล้วครับ
นั่นมันสิหมด ไปอวยที่แรกอะมันคือเลย ว่าไม่ได้ดอง
หน้ายังบ่ลอยครับ ยังบ่สะเทือนครับ
เบิดจะมั่งมันสิเหลือเจ้าสิบสองให้รถเจ้าไปหมดละ
เอาไปเบิดโลดใส่รถเรานี่แหละ
ต้องเอาสอบตัวไตออกมันเป็นได้ เออเออให้คือหัวใจที่แรกเลย มันสั้นคือ
นี่ครับ เพิ่นเลี้ยงครับ นี่ครับ ยังบ่สะเทือนเลยครับ หน้ายังปกติ
เออเฮ็ดคือกูเฮ็ดนี่ตอนนี้ถ้าเฮ็ดแล้วเจ้าเพิ่นเอาเข้าไปข้างใน มันก็ใกล้แต่มันก็แหงนสิ เดินทางถึงซั่น
เหลือจักสอบแซง
สิบกว่า
สิบกว่า
ก็มาสองสิบเหลือสิบเก้าเนี่ยมันก็มาสามก็เหลือสิบห้า
อืม เบิด เบิดพอดี
เนื้อ ตั้งก้นงานให้หมด
อืม ก้นมันลอยเบิดอยู่แล้วนี่
ร่างกายของมัน เนี่ยตัว
ครับ เสริมแหนบสามโตเท่านั้นครับนี่ ยังแข็งครับ ยังบ่โยนท้ายครับ หน้าก็ยังบ่ค่อยโยกครับ
สอง ไม่ใช่ไม่ใช่ที่สอง พอดีแล้วใส่ขึ้นนี้ไปดันทุ่มกันทั้งเทิงไว้ เอาเลย อืม แถวละหาแถวละหา
ไปไพ่ห้องแล้วก็เมืองตัว เดี๋ยวกูกับเพื่อน เที่ยวว่าสอบลมเลย
มันว่าสิล้ม
มันลมนั่นสอบทีนี้ก็มี
คือมันหลบนอกเครื่องอะไรย่องจัง เนี่ยมัน
นี่เอส
เอาอย่างนั้น เนี่ยเอามาเจ็บมาแล้วก็มันดูที่มันเลย งาม
นี่แหละครับ บริการถึงที่ครับ ลูกค้าไปบอกมาเอาข้าวก็ลงมาเอาเลยครับ เห็นหนูอยู่บ่ลุง
หัวแลนนี้
ตัวใหญ่อยู่บ่
น้องขาวหนูซิ่ง
อืม อืม
อยู่ถ่ายอยู่
นี่ครับ เป็นเลี้ยงต่อครับ
มันก็สี่สอบหรือวะ
เหลือสี่บ่ลุง เรียงข้างโลดแสงสี่สอบเท่านั้น
สี่บ่ไปให้ไป
อืม
ไปเบียดขึ้นผมว่างผมมันสิข้าง
บ่ได้ยืนอยู่ได้เนาะบ่ได้ยืนสู้ไว้
เออเออนั่นแหละเดี๋ยวนี้แหละความซึมนั่นนี่
สองสามสองเปิด
ไว้ที่ละมันจังบ่ มันนั่นมันนั่น
เราค่อยๆยืนถ่ายอีกนะเนี่ย
โอ้ยหาเลย ลงมาทำไม
โอ้มันอยู่สูงก่อน ยังสองสอบนึง
สามผม
ถามว่า
โอ้จมเป็นแท้เดะ แปดสิบสอบยังเหลืออีกเด้อครับ ยังเลี้ยงได้อีกครับ คันเลี้ยงดีดีได้เป็นร้อยกว่าแล้วนี่เนาะลุงเนาะ
นะ
คันเลี้ยงดีดีได้เป็นร้อยพู้นแล้วนี่เนาะ
ได้เร็ว
เลี้ยงคือทางหน้า
เก้าสอบ
ได้อีกบ่ซาวสอบกะว่าได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
คันเราเลี้ยงคือทางหน้าว่าหั้น
แมน ไปทีมคือไปลงยังคือไปเฮ็ดมัน
ฮะ
ทีมคือไปโลดยังคือไปเฮ็ด ไอ้แหวงมากกูหาต่อให้กับเขาขึ้นมา แต่เขาก็มันก็บอกหลาย
ใส่น้ำ
ข้าวเหี่ยบ่
เออ เอามันจ่อออกแล้วมันคู
นี่ครับ ใส่อีกยี่สิบสอบ พอดีเลยครับร้อย ร้อยสอบ ฟอร์ดเรนเจอร์ ดุดันไม่เกรงใจใคร น่ะ สโลแกน
บัด บัด
ฮะ
ว่าหน้าบ้านเขาเงี้ยมัน
อ้ายใหม่บ่
เออเขามันเขาไปสั่ง เขาไปสั่งให้กันบ่
ครับพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบาสถ่ายทุกอย่างนี้นะครับ ช่องเล็กๆครับ ฝากกดติดตามนำครับ กดไลก์กดแชร์ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ